จะส่งรัวๆนะคะ ส่งชัวร์แน่นอนนะคะ วันนี้จะส่งคูโบต้า B2140S นะคะ ปลายทางนะคะตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะ คันนี้นะคะขายในราคา 190,000 บาทถ้วนนะคะ จะส่งในสภาพเดิมๆนะคะ ที่ยังใช้งานได้ดีนะคะ คันนี้ 90% เลยค่ะ รถเล็กๆแบบนี้นะคะ ที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์มีหลายคันนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ แวะเข้ามาชมที่ร้านได้นะคะ หรือว่าโทรสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ลูกค้าทางไกลนะคะ ไม่สะดวกเข้ามาชมที่ร้านนะคะ ให้แม่ค้าส่งคลิปวิดีโอการทำงานของตัวรถให้ได้นะคะ สนใจรถรุ่นเล็กหรือว่ารุ่นใหญ่นะคะ ที่ร้านของเรานะคะ มีหลายคันให้ลูกค้าได้เลือกไปใช้นะคะ อยากได้ รถไปใช้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0942640798 ค่ะ